โย่สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านพบกับผม Qr Game วันนี้เราอยู่กับเกม 12 Sky Run Reborn วันนี้ก็เป็นวันที่อัพ patch ใหม่แล้วก็เปิดเซิร์ฟใหม่นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะเข้ามาสร้างตัวละครก็สามารถเข้ามาสร้างตัวละครได้ทั้งเซิร์ฟ1และเซิร์ฟ2แล้วนะครับผม จะหลังจาก EP ที่แล้วนะครับเลเวล45นะครับผม เพื่อนๆตีมาจนถึงเลเวล45แล้วถ้าเพื่อนๆจะมาตีตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับ จากที่ผมลองมาแล้วนะฮะ status พื้นฐานว่องไวนะครับของเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณ170นะครับผม status นี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะมาฟาร์มแบบสบายๆตัวสีส้มสีชมพูนะครับ170นะครับผมแล้วก็มาอัพ ที่เหลือก็มาอัพป้องกันนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะ ตี และยืนชนมอนแล้วก็ประหยัดเลือดนะครับผมซึ่งผมก็ใช้ หมดเลือดไปอยู่ประมาณเหลืออยู่ประมาณ 200,000 ก้อน 200,000 ขวดนะครับผมซึ่งเพื่อนๆนะฮะสามารถประหยัดยาเอาไปใช้ได้นะครับหลังจากฟาร์มตัวนี้45ไปถึง51แล้วเพื่อนๆจะไป map ใหม่นะครับผม เพื่อนๆกดที่ตรงนี้เลยนะครับ ไปจิ้มนี้นะครับผม เพื่อนๆก็จะไป map ใหม่นะครับผม หลังจาก ที่เพื่อนๆมา map ใหม่แล้วเลเวล51แล้วนะครับผม เพื่อนๆวิ่งมานี่ครับ ผมแนะนำว่ามันยังไม่ต้องไปเข้าดันก็ได้ครับเพื่อนๆฟาร์ม แถวนี้ก่อนเลยครับเลเวล51ครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ จะเป็นเลเวล52นะครับ ซึ่งก็ status ที่เพื่อนๆจะอัพนะครับผม ผมแนะนำให้ปิดมอนไวดีที่สุดนะครับผม status ที่ผมจะแนะนำนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เลือด15นะครับผม mana 2นะครับผมความ แข็งแกร่ง ลดลงไป20นะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ160นะครับผมและความว่องไวอัพอยู่ที่71นะครับผม ซึ่ง หลังจากที่ผมอัพ71หรือเพื่อนๆจะอัพมากกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ปิดมอนไวดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ เลือดมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าๆนะครับผมแล้วเราก็ค่อยๆอัพดันแข็งแกร่งขึ้นมาทั้งหมดนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะได้ปิดมอนไวขึ้นนะครับผม ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมของในการเก็บเลเวลของผมจะช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เติมนะครับผมเพราะไม่ค่อยมีตังค์เติมนะฮะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม จะเน้นจะไปทางสายฟรีนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็คือจะแนะนำทางสายฟรีนะครับ ส่วนอาวุธ ของผมเป็นอาวุธเปิดได้นะครับบวก13แต่ว่า ชุดอะไรก็ยังเป็นของปกติเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีอันนี้ที่ผมเปิดใหม่มาได้นะครับ เป็นถุงมือเวล1นะครับผมเป็นเวลของ45นะครับ
อนันตชัยอนันตชัย
จากการอัพจะ status นะครับผมเพื่อนๆก็จะสามารถฟาร์มแล้วก็ปิดมอนไวได้ไวนะครับผมก็จะแนะนำว่าปิดมอนไวดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ส่วนค่า status นะครับผมวรยุทธ์เราก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนๆจะไม่ drop นะครับดูฮะผม drop หินสีชาติมานะครับผม ก็แล้วก็ drop EXP คูณสัตว์เลี้ยงครับแต่ผมยังไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ drop นี้มา2ก้อนนะครับของดีบุกมา2ก้อนนะครับ นะฮะแล้วก็ อาวุธก็ drop มาเหมือนกันนะครับผม drop ของเลเวล55มานะฮะกระบี่55นะครับผม drop มาก็คือมันก็ค่อนข้างจะ drop อยู่นะครับมันน่าจะเป็นพื้นที่ drop ทุกที่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเพื่อนๆที่สงสัยในสัตว์เลี้ยงนะครับผมจะอธิบายสัตว์เลี้ยงตรงที่เพื่อนๆก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบกันนะครับผม สัตว์เลี้ยงนะครับ XP คูณตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับมันจะขึ้นมาที่ 0.00 นะครับผมขึ้นมา 0.007% นะครับขึ้นมาพลังชีวิต1+1นะครับผม เพื่อนๆดูค่าทักษะตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะมันจะเป็นค่าพลังชีวิตนะครับถ้าเป็นมานาก็จะเขียนเป็นมานาถ้าเป็นพลังป้องกันก็จะเป็นป้องกันเพิ่มพลังโจมตีก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม ก็คือสัตว์เลี้ยงก็มีประโยชน์ เพื่อนๆไม่ต้อง แค่เพื่อนๆใส่แล้วมันก็จะเพื่อนๆมันก็จะ XP มันจะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไม XP ยังไม่ขึ้นผมก็ฟาร์มอยู่ประมาณ2วันเหมือนกันกว่า XP มันจะเริ่มขึ้นมานะครับมันจะเริ่มสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ผมก็คิดว่าน่าจะ ไวอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า อยู่ที่การเราปิดมอนไว XP มันก็จะขึ้นไวนะครับผม XP สัตว์เลี้ยงจะขึ้นไวนะฮะ โอเคนะครับผมก็ จะเป็นการแนะนำอยู่ประมาณนี้นะครับจากเลเวล44เลเวล45นะครับผม46 มาถึง51 52เพื่อนๆที่มา map ใหม่นะผมก็จะมาฟาร์มตัวนี้ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆมาอีกหน่อยนะครับมาฟาร์มตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็กำลังดีนะครับ ผมแนะนำว่า ฟาร์มตัวนี้ผมว่าโอเคกว่านะฮะ ตัวเนี้ย มันอันนั้นก็จริงนะครับแต่ว่า มันค่อนข้างแบบไม่ตีไม่ถี่นะครับผม เนี่ยนะฮะ เราก็จะปิดมอนไวและเลือดมันน้อยนะครับตัวนี้ ตัวเลเวล55นะครับเลเวล51ปุ๊บเรามา เพื่อนๆสามารถอัพ status ว่องไว71ได้เลยนะครับแล้วก็ เลือดนะครับ 1,500 mana 1,200นะครับกำลังภายใน 1,200 แล้วก็ความแข็งแกร่งจะอยู่ที่ประมาณ161นะครับผม จากเลเวล ประมาณ167ประมาณนั้นนะฮะจากเลเวล51นะครับผมเพื่อนๆก็จะมาเริ่มฟาร์มตัวนี้ได้เลยนะครับผมแนะนำว่ามาฟาร์มตัวนี้น่าจะดีสุดนะครับ แล้วเราค่อยๆขยับขึ้นไปครับพอเราอีก ผม ใส่ชุด กับอาวุธที่มันสูงขึ้นแล้วเราค่อยไปฟาร์มในดันนะครับผม จากนั้นมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็จะแนะนำมาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ ท่านใด <coughs> ผ่านมารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม Qr Game ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ Qr Game วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเพื่อไปฟาร์มนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ท่านใดที่ จะไป เล่นเซิร์ฟ2นะครับผมสร้างที่สำนัก ราชันพิชิตฟ้าไว้นะครับก็จะไป เล่น เซิร์ฟ2อยู่เหมือนกันนะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะไปเริ่มต้นที่เซิร์ฟ2ก็อย่าลืมนะครับผม ไปเล่นด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม